จังหวัดหนองคาย เยี่ยมชมการปฏิบัติงานของศูนย์บริการค้าชายแดนเบ็ดเสร็จจุดเดียว ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายคนใหม่ เยี่ยมชมการปฏิบัติงานของศูนย์บริการค้าชายแดนเบ็ดเสร็จจุดเดียว หรือ One Stop Service จังหวัดหนองคาย และเยี่ยมชมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่สำนักงานศุลกากรหนองคาย เมื่อช่วงบ่ายวันที่ 26 พฤศจิกายน 2568 นายสรัญศักดิ์ ศรีเครือเนตร ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ได้เยี่ยมชมการปฏิบัติงานของศูนย์บริการค้าชายแดนเบ็ดเสร็จจุดเดียว จังหวัดหนองคาย หรือ One Stop Service จังหวัดหนองคาย ณ ศูนย์บริการค้าชายแดนเบ็ดเสร็จจุดเดียว One Stop Service จังหวัดหนองคาย ที่ตั้งอยู่ภายในพื้นที่ของสำนักงานศุลกากรหนองคาย อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย โดยมีหน่วยงานที่ปฏิบัติงานอยู่ในศูนย์บริการค้าชายแดน ให้การต้อนรับและรายงานข้อมูลการปฏิบัติงานให้รับทราบ สำหรับศูนย์บริการค้าชายแดนเบ็ดเสร็จจุดเดียว หรือ One Stop Service จังหวัดหนองคาย เปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2566 เป็นต้นมา ซึ่งจังหวัดหนองคายมีการบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการให้บริการณจุดเดียวจำนวน 8 หน่วยงานประกอบด้วย สำนักงานศุลกากรหนองคาย สำนักงานพาณิชย์จังหวัดหนองคาย สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดหนองคาย สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่หนองคาย ด่านตรวจพืชหนองคาย ด่านกักกันสัตว์หนองคาย ศูนย์บริหารจัดการด่านตรวจประมงเขต 2 และด่านอาหารและยาหนองคาย โดยสามารถให้บริการแก่ผู้ประกอบการ ด้านพิธีการศุลกากร การตรวจคนเข้าเมือง ด่านตรวจพืช ด่านกักกันสัตว์ ด่านตรวจประมง และด่านอาหารและยา ผู้ประกอบการจะได้รับการบริการที่สะดวกรวดเร็ว และเป็นการส่งเสริมการค้าชายแดนอีกทางหนึ่ง หลังจากเยี่ยมชมการปฏิบัติงานของศูนย์บริการค้าชายแดนเบ็ดเสร็จจุดเดียว จังหวัดหนองคายแล้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ยังได้เยี่ยมชมการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่สำนักงานศุลกากรหนองคาย โดยเยี่ยมชมการเอ็กซเรย์รถบรรทุกสินค้าอีกด้วย